รายการ The Face Thailand Season สามในชุดนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันแบบโล้นๆนะคะ
ที่เพิ่งออกจากรายการ The Face Season สามไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในรายการมาตั้งเก้าวี
อ้ายมาแต่งหน้ากันนะคะวันนี้แต่งหน้าในลุคแบบ
เราก็เลยชวนเธอมาคุยเพื่อมาเจาะลึกชีวิตส่วนตัวแบบสุดๆเลยค่ะที่นี่ที่แรกค่ะ
อ่า ลุคธรรมดาธรรมดา อยู่บ้านนะคะ หรือลุคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
Yeah,
อ๋อเพิ่งสระผมมายังเปียกๆอยู่เลย
ค่ะเราเป็นทีมดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้
yes
อ่าโอเค อยู่ใน The Face มาตั้งเก้า
แอบไป
week เลย
รองพื้นมาแล้วนะคะเพราะว่า
เล่าให้ฟังหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วถือว่า
มันจะเสียเวลาเนาะ
การได้อยู่ใน The Face เนี่ยเป็นหนึ่งใน experience ที่ cool สุดๆเลยไหม
แล้วก็มันจะใช้เวลานานเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเออมารองพื้นอะไรเงี้ย
ใช่ you you ก็รู้ใช่ไหมว่ารายการนี้มันพิเศษจริงๆแบบเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์
อะไรเนี่ย
ก็ได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะมาก
มาพูดอะไรอยู่เนี่ย เออ จะฟังเพลงแล้วยังจะมามีโฆษณาอะไรอีก โอ้ ตายแหละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเขียนคิ้วก่อนนะคะ
It's been a long
ปัดคิ้วก่อน ให้มันแบบ
without you, my friend.
ดูมี มี มีทรงของมันนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่มีทรงนะคะ เออ
Come along
ดินสอเขียนคิ้วนี่คือแบบเยินมาก
again. Oh, I'll tell you all about it when I see you.
มีที่แบบดีๆไหม
When
เราจะเขียนคิ้วไว้ตามรูปคิ้วของเรานะคะ ก็วาดไปเลย เราต้องเลือกใช้สีเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่า เอ่อ สีผมของอะตอมอะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ต้องใช้สอเขียนคิ้วที่มันมีสีแบบคล้ายๆกับสีผมหน่อยนะคะ มันจะได้ดูแบบเหมือนกันเนาะ อ่า ก็วาดไปนะคะ
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.
วาดไปตาม โครงคิ้วของเรานะคะ โครงคิ้วของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ตอมอะจะดัดให้ อ่า จะทำให้คิ้วมันอะเป็นแบบ เป็นแบบว่าตรงๆนิดนึงอะ ไม่ทำแบบคิ้วโก่งอะ เข้าใจไหม <laughs> เออ ไม่รู้รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหน้า จะเป็นคิ้วแบบประมาณนี้นะคะ คิ้วแบบตรงๆนะคะ มันจะดูแบบแบ๊วๆ <laughs> หรือเปล่า เออ พอเราวาดโครงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา อ่า ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมาระบายในกรอบของคิ้วที่เราวาดเป็นโครงไว้นะคะ โดยเริ่มจากตรงหางคิ้วนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงโคนคิ้วนะคะ เราก็จะได้เอ่อคิ้วคิ้วที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ หรือเปล่า <laughs> เออ เราจะเหลือตรงหัวคิ้วนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวที่มันเป็นด้านนี้ค่ะ เบลนตรงนี้นะคะ ให้มันสีดูแบบซอฟต์ๆลงมาจากตรงหางคิ้วนะคะ มันจะได้ไม่เป็นคิ้วสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นคิ้วสี่เหลี่ยมนี่มันแบบ ทำว่ามัน มันเหมือนแบบว่าเอาเทป เทปที่เป็นสีดำอะสีอะไร สีน้ำตาล สีอะไรเงี้ย มาแปะคิ้วไว้อะ รู้สึก รู้สึกเป็นอย่างนั้นนะคะ เคยเห็นแบบคนที่แบบเขียนคิ้วแล้วแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมไว้ตรงเนี้ย เคยเห็นหลายคนนะคะ แล้วเรารู้สึกว่า เออ ทำไมถึงเขียนคิ้วแบบนั้น คืออันนี้ไม่ได้ว่าเขานะคะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เราจะใช้นิ้วแบบเบลอๆมันนิดหน่อยนะคะ ให้มันดูเป็นเหมือนหัวคิ้วจะได้แบบว่าบางๆนะคะ ให้มันเหมือนคิ้วจริงๆนะคะ ไม่ใช่เหมือนเทปกาวนะคะ ตรงหัวคิ้วตรงนี้นะคะ เราก็จะแบบเบลนให้มันแบบว่าเข้ากัน ให้มันดูฟรุ้งๆนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้อ่าสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ลากลงมา ให้มันเป็นสันจมูกนะคะ เป็นการไฮไลท์ไปด้วยนะคะ ใช้สีน้ำตาลที่ทาตรงหัวคิ้วนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อ่อนกว่าตรงตรงตรงหางคิ้วนะคะ ก็คือตัวน้ำตาลอ่อนตัวนี้นะคะ ก็ใช้มาทำสันจมูกนะคะ แล้วก็เบลนให้มันแบบดูไม่เป็นเส้นนะคะ ให้มันกลมกลืน อย่างนี้นะคะ มันก็จะดูแบบมีมีมีดั้งนะคะ โอเค มันก็จะดูแบบว่าทำให้เราแบบดูมีดั้งหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแต่งตากันนะคะ อ่าสำหรับสีที่ใช้แต่งตาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ สีมันจะเป็นสีออกทองทองนะคะ แล้วก็ออกชมพูชมพูนะคะ เราจะเอามาใช้ใส่ตรงหัวตานะคะ เพื่อให้แบบเพิ่มความวิ้งวิ้งให้กับตาของเรานะคะ แล้วก็ลากไปจนถึงตรงกลางตานะคะ เออ ลืม ส่วนตรง เอ่อ คิ้วตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สีขาวนะคะ ทาไปตรงใต้คิ้วนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ให้คิ้วของเรานะคะ ดู เด่นขึ้นมานะคะ เป็นการไฮไลท์เพิ่มความเด่นให้กับคิ้วของเรานะคะ อย่างนี้นะคะ ทาไปโลด นะคะ แบบไม่ต้องคิดมากนะคะ จับสีอะไรได้ก็ทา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 ไปเลยนะคะ ก็จะใช้เป็น สี ทองนะคะ ทองมุกมุกอะชมพูมุกมุกกับทองผสมกันนะคะ ส่วนตรงตรง ตรงนี้ค่ะ ตรงหางตาตรงนี้นะคะ เราจะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะ คือสีน้ำตาลน้ำตาลตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ในพาเลตเดียวกันนะคะ ก็จะ ทาตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเน้นตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมา อ่า ขึ้นมาตรงกลางตานะคะ แล้วก็โดยการที่เบลนให้มันฟุ้งๆนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะดูเหมือนกับเป็นการคัดเบ้านะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆเราก็ตั้งใจนะคะ เออ เราจะทำให้มันแบบเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะคัดเบ้าอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ แล้วก็ ข้างที่สองก็ทำเหมือนกันนะคะ เบลน ให้มันฟุ้งๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูแบบ เหมือนเราแบบไม่ตั้งใจคัดเบ้านะอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงตรงอ่า ถ้าเราทาจากข้างบนมันก็จะดูแบบไม่สวยเนาะ เราก็ต้องทาแบบข้างล่างด้วยนะคะ โดยใช้สีเดิมแหละค่ะ แล้วก็ลากลงมาตรงนี้นะคะ ตรงหางตาตรงนี้มาถึง อ่า ตรงกลางตาพอแล้วนะคะ แค่นี้ อ่ะ นะคะ เราก็จะติดติดตาสองชั้นกันนะคะ ติดตาสองชั้นอีกแล้วนะคะ เราก็ต้องติดตาสองชั้นนะคะ เพื่อที่จะให้แบบ อ่า ตาของเราดูดูเป็นชั้นชัดขึ้นนะคะ ก็ ใช้ที่ติดตาสองชั้นนะคะ แล้วก็ ทากาวลงไป อันนี้คือ บางคนเขาจะติดตาสองชั้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะแบบก่อนที่จะมาแต่งแต่งตานะคะ แต่ว่าตอมจะแต่งตาก่อนแล้วค่อยติดตา อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ติดไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ ดูแตกต่างกันมากเลยนะคะ ตาข้างที่ติดกับข้างที่ไม่ติด อ่า เราต้องติดให้ครบทั้งสองข้างนะคะ ต้องติดให้ครบทั้งสองข้าง โอเค อ่ะ อ่ะทำไมเพลงมันไม่เล่นเนี่ย เป็นอะไรอีกเนี่ย โฆษณาอีกแล้วอ่ะ น่าเบื่อจังเลยเนาะ โอ้ คนก็จะฟังเพลง บ่นนะคะ ช่วงนี้ บ่นบ่อย บ่นเยอะมากแก่แล้ว เฮ้อ เราต้องทา เน้นๆนะคะ เราต้องมั่นใจว่าตาสองชั้นเราจะไม่หลุดนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรีดอายไลเนอร์กันนะคะ จะมากรีดอายไลเนอร์กัน ต้องกรีดไป ตามที่เรา ชอบเลยนะคะ อันนี้ เราจะกรีดให้มันแบบว่าต่ำๆลงมานะคะ มันจะ เอ่อทำให้ตาเราดูโตขึ้น แล้วก็ตาเราดูยาวขึ้น จะทำให้เป็นลุคแบบเกาหลี <laughs> หรือเปล่านะคะ อ่า ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะกรีดให้หางตาเราตกๆลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยตรงข้างใต้นิดนึงให้มัน ดูกลมกลืนกับ อายแชโดว์ที่เราทาไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็ระบายตรงที่มันติดกับขนตาเนี่ย ที่มันขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระบายให้มันดำสนิทไปเลยนะคะ เพราะว่า มันจะได้ดูแบบ เนียนนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ เราก็จะดัด ขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้ อ่า ปัดมาสคาร่านะคะ มันก็จะทำให้ขนตาเราแบบดู หนาขึ้น นิดนึง นี่คืออันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ เพราะว่าเราจะแต่งแบบ ลุคแบบ สบายๆอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านก็ต้องแต่งหน้าเหรอ เออ ก็ต้องแต่งนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยให้ เอ่อ คนผ่านไปผ่านมานี่เห็นสภาพเราแบบศพไม่ได้นะคะ เราก็ต้องแต่งหน้านะคะ อยู่บ้านเราก็ต้องแต่งหน้าค่ะ เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะคะ สำหรับปากนะคะ จะใช้เป็นลิป สี <coughs> สีอะไรก็ไม่รู้อะ สีนี้อะนะคะ แล้วก็จะ ทาไปนะคะ มันก็จะออกมา แบบนี้ โอ้ ทำไมดูปากใหญ่จังเลย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่คือแต่งหน้าไม่เป็นระบบเลยนะคะ คือไป พัก เดี๋ยวก็ไปทาปาก เดี๋ยวก็กลับมาเชดดิ้ง กลับมา อะไรไปทั่วเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมา อ่า เขาเรียกอะไรอะ เชดดิ้ง กรอบหน้าของเรานะคะ ให้หน้าของเราดูแบบไม่บานมากนะคะ หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็บานอยู่นะคะ อ่ะ เราจะใช้เป็นสี เอ่อ น้ำตาลนะคะ ทำปากนี้ก่อน เออ แล้วแต่นะคะ ตัวนี้ก็เราก็จะปัดตรงนี้นะคะ ที่มันเป็น เอ่อ อย่างนี้นะคะ ตรง ตรงใต้โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ มาตรง เอ่อ คางตรงนี้นะคะ อ่ะ มันจะโฆษณาอีกหรือเปล่าเนี่ย ว่าแล้วว่ามันต้องโฆษณา น่าเบื่อจังเลยอะ แล้วมันข้ามโฆษณาไม่ได้เลย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นเพลง อ่า ข้างนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าหน้าเล็กลงไหม ไม่เล็กเลยนะคะ เพราะว่า ไม่เล็กเลยนะ อืม โอเค ตรงนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ สำหรับแก้มนะคะ อ่า อะตอมก็จะไม่ปัดให้มันแบบแดงมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อะตอมได้ลง เอ่อ ที่ปัดแก้มแบบครีมไปแล้วนะคะ คือจะปัด เอ่อ ตรง เอ่อ ทาตรงนี้นะคะ บริเวณใต้ตาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ เอ่อ แปรงปัดแก้มนะคะ แตะแตะแตะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบบย้ำมันให้มัน อ่า เข้มกว่าเดิม เพราะว่าสีที่ สีที่มันเป็นครีมที่อะตอมใช้ไปก่อนหน้านี้มันก็ อ่า เมื่อเราลงแป้งไปแล้วมันก็จะดูจางๆนะคะ แล้วก็จะมาใช้ อ่า ตรงสีนี้นะคะ ย้ำมันอีกรอบนึงนะคะ ให้มันแบบดูเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เป็นธรรมชาติ <laughs> หรือเปล่านะคะ มันก็จะได้ลุคที่แบบว่า ไม่เข้มมาก ไม่หนามาก แล้วก็ไม่ธรรมชาติมากเกินไปนะคะ ก็จะสามารถออกไปเดินตามถนนได้นะคะ โดยที่หมาไม่เห่านะคะ สำหรับผมนะคะ ตอนนี้มันยังเปียกอยู่มันจัดทรงไม่ได้นะ รอให้มันแห้งก่อนนะคะ เออ ตอนนี้เราทำทรงผมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยัง รอให้มันแห้งก่อน วันนี้ไม่ได้มาทำทรงผมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำทรงผมกันนะคะ อ่า เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบนะคะ วิธีการแต่งหน้าค่ะ ก็ลองไปแต่งตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ